สวัสดีค่ะ วันนี้วันดีนะคะฤกษ์งามยามดี วันนี้จะมารีวิวนะคะ ในช่วงออกพรรษาแบบนี้เนาะ ฝนก็ใกล้จะหมดละ ตอนนี้ก็เอาต้นไม้มาปลูกเนาะ อันนี้เป็นตัวยี่โถนะคะ สีชมพูสวยมาก อ่า ตอนนี้เป็นพวกโกสนค่ะ เดี๋ยวจะปลูกสลับสลับกันไปนะคะ อินทนิลค่ะ มาด้วยโกสนนะจ๊ะ ต้นไม้ต้นเล็ก ตัวนี้จะเป็นพุทธซ้อนนะคะ แตกยอดดีมากๆเลย ตอนที่ชำอยู่ในถุงยังไม่แตกขนาดนี้นะคะ พอมาลงดินปุ๊บ แตกยอดนะคะ ได้ ได้ดินเนาะ ได้พื้นที่ของให้รากมันเดินนะ ตัวนี้เป็นยี่โถเหมือนเดิมค่ะ อ่า ตัวนี้มาลงเมื่อวานนะคะ หมากผู้หมากเมียจ้า เดี๋ยวก็จะเอาสีอื่นๆมาลงเพิ่มนะคะ ตัวนี้เป็นเข็มขาวค่ะ เข็มขาวเรามีอยู่สองต้นนะคะ กิ่งจะได้ดอกสวยนะคะ สีขาวๆ ตัวนี้พุทธซ้อนเหมือนกัน อันนี้ตัวนี้ก็จะปลูกต้นไม้สลับสลับกันไปนะคะ จะไม่ได้จัดในแนวแบบเอออย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ มาค่ะ ตัวนี้ดอกแก้ว ตอนอยู่ในถุงไม่ออกดอกค่ะ แต่พอมาลงดินบอกได้เลย ดอกนางจะมาแล้วค่ะ นางกำลังมีดอกละ ตัวนี้สวยค่ะ นี่ค่ะ ยาวๆไปนะคะ ตัวนี้เป็นต้นไม้ที่ชอบมากๆเลย โอ้ชอบมากๆเลยก็คือต้นหริวรู่รมนะคะ เวลาเขาต้นสูงขึ้นมาเนี่ย ต้นสูงๆขึ้นมาเนี่ยค่ะ จะห้อยนะคะ ทำสวนสไตล์อังกฤษนี่สวยมากๆเลยนะคะ แล้วที่เป็นแถวๆนะคะ ยาวไปนะคะ ยาวไปนะ จนสุดนู่นเลยเนาะ สุดข้างกำแพงเลาะไปนะคะ อันนี้จะเป็นไทรเกาหลีค่ะ ปลูกเพื่อเป็นกำแพงนะ เดี๋ยวเวลาเขาโตขึ้นมาทึบขึ้นมานะคะ ก็จะทำเหมือนสไตล์แบบคาเฟ่นะคะ ตัวนี้นะทำจัดสวนสไตล์คาเฟ่สไตล์ผู้ดีอังกฤษนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอังกฤษไหมนะคะ